โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ พบกับอาจารย์ป๋องปิงปองไทยบ้านวันนี้ก็อยู่กับลูกชายนะครับ ก็เขาจะมาเป็นผู้แสดงในรายการปองฮินะครับผู้แสดงคือซีเนียร์นะครับ เด็กชายปีชาชาญนะครับ ลูกชายของอาจารย์ป๋องเองนะครับเขาจะมาทำ challenge ตี forehand ให้ได้ 50 ครั้งนะครับ แต่ว่าอาจจะแถมไปถึง 100 ครั้งเลยก็ได้ ถ้าเขาทำได้เขาจะได้ไปซื้อขนมที่เขาชอบที่ 7-Eleven นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูฝีมือเขาเลยครับผมต้องสู้ นี่น้ำเยอะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3โอเคให้นับต่อเร็ว12แล้วเร็วมา 3 4 5 6ตีโชว์เลย 7 8 9 20 11 22 23หมุนตัวไป 3 4 5 26 27 28 29 30ดีมากสวยมาก 32 33 34อย่ามั่วหน้าอย่างหน้าหลัง 37 38 39 40 41 42เฮ้ย42อีกแล้วเกาหัวอีกแล้ว
ต้องพัฒนาครับ หายไปตั้งนานโอ้เก่งขึ้นเนาะ
เห็นไหมนายแชมป์ชมแล้วนู่นนายแชมป์มาดูนู่นชม โอ้ยกองมัวจัดเอาละครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ challenge กับลูกชายนะครับ ตีโฟร์แฮนด์ให้ได้50 ครั้ง ตีโฟร์ให้ได้50 ครั้ง แล้วก็จะได้ไปซื้อขนมยูปี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาเรียกว่าขนมอะไรไม่รู้เป็นเยลลี่ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ถ้าเขาทำได้ยูปี้นะครับเขาได้ ถ้าเขาทำได้เขาจะได้ไปซื้อขนมที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ สู้ไม่สู้ คอยดูนะครับ มาดูฝีมือของเขา ตีโฟร์แฮนด์ให้ได้50 ครั้ง มาเลย ตั้งใจ50 ครั้งเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 102เหมือนเดิมลูก34 35 36 37 38 39 40 41สู้ๆ2 43 44 45 46 47 48สู้ๆ49 50 100ไปเลย51 52 53 54 55 56ตั้งกายไว้57 58ดันมา59 60 61 62 63 64 65 66ดันมา67 68 69 70ดันมา71 72 73ดันมา73 74 75โอ้ดีตีเสียแล้วที อ่ะแล้วต่อเลย75แล้ว75แล้วได้ร้อยนึงจะได้โบนัส เขาทำได้75แล้วนะครับเมื่อกี้เขาจะแต่ดีเขาจะให้ตีต่อให้ถึง101ไปรอไปต่อเร็ว ให้ได้นะตั้งใจนะ ถ้าได้101ก็เอาเกินไปเลย เกิน101ไปเลย75แล้ว76 77 78 79 80ไอ ไม่เป็นไรง่ายนะต่อเร็ว80แล้วครับ พอให้โอกาสครับเห็นเขาตั้งใจนะครับ เห็นลูกชายตั้งใจให้โอกาส ให้เขาไปถึง100ให้ได้มา80 80แล้วครับลูกมา รู้เสิร์ฟมาเลย81 82 83ไม่ต้องรีบ74 85 86 87 88 89โอเคอีกรอบนึงเร็ว89แล้วอีก11ลูกเอง เอาละครับให้โอกาสครับ โอกาสมีไว้สำหรับคนที่ตั้งใจครับไปเสิร์ฟมาเลย89เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ เอาใหม่ตั้งสติดีๆก่อน90 91 92เอาใหม่เร็วเร็วอย่ากดดันอย่ากดดันสบายสบายสบายมา91แล้วเร็วๆอีกนิดเดียวเอา120นะ112 113 114 115 116 117 118 119 100 1 2 3เล่นมา4 5 6 7 8 9เล่นมา10 11 102 103 104 105ไปเรื่อย116 117 118 119อีกลูกนึงอีกลูกนึงเร็วให้ได้150ก็ได้เอา โอเคโอเคโอเคมาอีก150ลูกเดียวลูกเดียวเลย121 121 22โอเค เอาต่อ150ไหมเร็วเร็วเร็วจะได้เย่ต่อ150เร็ว เอาไปเร็วไปเร็ว120เท่าไหร่ละ120เท่าไหร่ละ122 123 124 125 126 127 128 129 130ปรับให้ตรง3 31 32 33 34 35 36 37 38 37เตะ38แล้ว38แล้ว38แล้วอีกนิดเดียวสู้นะ38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 50เสีย55 56 57 58โอเค โอเค โอเคเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ลูกชายนะครับรอบเดียว รวดเดียวเลยได้75นะครับเขานับต่อจนถึง150เลยนะครับพอเขาให้นับต่อนะครับดีใจด้วยนะครับ
เย้
วันนี้คุณได้ผมให้คุณได้โบนัสเลยวันนี้โอเคไหม เดี๋ยวเราไปซื้อของกินกันที่เซเว่นที่เขาเล็งไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นกัน เอา เบอร์เกอร์นี่คือรางวัลเบอร์เกอร์นะครับมีโบนัสด้วยนะครับโบนัสพิซซ่าอยู่ไหน มีไหมพิซซ่า
ไม่รู้เลย
อยู่ด้วยกันไม่ใช่ข้างๆพิซซ่าเล็กหรือยอนใหญ่เหรอ เห็นไหมถ้าที่นี่มันไม่มีพิซซ่าใหญ่นะที่เนี้ย
จริงด้วย ไปดีกว่าไปนู่นดีกว่า
ฮะไม่เอาเหรอ ไปที่มันมีใช่ไหม ฮะว่าไง จะพิซซ่าใหญ่ไหมถ้าเอาพิซซ่าใหญ่ก็ไปที่นู่น
ไม่เอา
เอาเนี่ยนะ ไหนดูดิให้ดีดูดิ นี่ อะไรเนี่ยพิซซ่ายูพี อันนี้ก็เบอร์เกอร์ยูพีนะครับเอานี่นะ โอเคเดี๋ยวเขาจะไปจ่ายตังค์กันนะครับ ถูกใจนะ ไม่ขอบคุณเลย
ขอบคุณครับ
โอเค ดีใจดีใจยัง ถ้าตั้งใจก็จะมีรางวัลให้อย่างนี้แหละ นะครับโอเคเขาได้ทั้งเบอร์เกอร์ทั้งพิซซ่าถูกใจเขาละ จะกินวันนี้หรือกินพรุ่งนี้เนี่ย
นี่กินวันนี้
อ๋อวันนี้กินอะไร
กิน
วันนี้กินอะไรเบอร์เกอร์ พิซซ่าก็ไปกินที่โรงเรียนใช่ไหมโอเค อ้าวจบคลิปหน่อยจบคลิปหน่อย
แล้ว
ฝากรายการปองฮิ
ที่นี่ ฝากรายการปองฮิ
ด้วยนะ
ซีเนี่ย
กดติดตามช่อง
ปิงปองฮิ
<laughs> ปิงปองฮิเลยปิงปองไทยบ้านลูกช่องปิงปองไทยบ้านอะไร รายการปิงปองฮินะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอพวกเราต่อในคลิปต่อไปนะครับรายการปองฮินะครับช่องปิงปองไทยบ้านนะครับเจอกับลูกชายผมนะครับปิงปอง อาจจะมีอย่างอื่นนะเป็นวาไรตี้ไปนะครับโอเค เรียบร้อยครับ แฮมเบอร์เกอร์ไหนอยู่ไหน
จืดจืดจืด
โอ้โห กินโชว์เพื่อนๆดิ ได้รางวัลอ่ะ
ดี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 งาว
โอ้โหแซ่บเลยแบ่งดีบ้าง
เนี่ย
ไง เอาต่อไปต้องทำให้ได้100นะ70-80 นาทีแล้ว นะครับเขาก็มีความสุขของเขาครับเขาได้กิน แฮมเบอร์เกอร์ยูพี โอเคเดี๋ยวไปติดตามเขาต่อไปครับว่า เขาจะได้รางวัลเป็นอะไร แต่ตั้งใจอยากให้เขาฝึกตีให้ได้เฉยนะครับแต่มีรางวัลไว้สำหรับให้คนที่ตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจก็อาจจะไม่ได้ สู้ไหมสู้
ดู
ดุดัน <laughs> ดุดันเปล่า โอเค บ๊ายบาย
ไปทำนากับยายเมียนมาขี่เฮียนก็ลงเฮียนไปนำอาเสียมเฮียนติดโตเป็นประจำเอาเกียร์ไปนำแล้วเพื่อไปไถต้มเอียนเมียนเมียนเฮามากินต้มเอียนมาขี่เฮียนมันมาวนมาเวียนอาเจียมเฮียนเมียนมันถ้าแม่มาเฮียนให้มันอาเจียนออกมาเป็นต้มเอียน